แพ้เนาะ
อะไรนะ
แพ้ใช่ไหม
ครับแพ้ครับ
มันเป็นคนขี้แพ้ขนาดนี้ครับ
เอ้าคุณ
<laughs> ไม่ถามดูครับไม่ถามดูว่าเป็นคนขี้แพ้รู้สึกไงผมไม่เคยแพ้ไง
โอ้ไหนคุณลองด่าเราดิ
ตัวฟรีอาวุธก็ไม่มีสภาพอย่างนี้จะไปชนะเขาเล่นก็กากทำเป็นคนอยากมีอาวุธมีอาวุธไปก็ชนะไม่ได้หรอกสภาพอย่างเงี้ยดูทรงก็รู้แล้วเป็นไงครับ
เฉยๆค่ะ
<laughs> น้องน้องน้องโอ้คุณครับเสื้อแดงขึ้นขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อยข้าวไหมครับมีข้าวปะ
อะไรนะคะ
มีข้าวไหมครับมีข้าวปะมีข้าวปะครับมีข้าวปะ
มีค่ะ
ขอข้าวหน่อยครับ
กระเป๋าอะไรครับ
หนึ่งศูนย์เก้าห้าหนึ่งศูนย์เก้าห้า
อันนี้เป็นมิตรปะคะ
ไม่ใช่มิตรครับผมก็พูดตรงๆว่าผมขอข้าวไง
อ๋อ
ผมไม่ได้ขอซื้อนะครับผมขอข้าวเฉยๆนะ คุณลองตั้งใจฟังดูดีๆครับ
โอเคครับโอเค
นี่คืออะไรวะเนี่ย
เป็น
เอาคุณตีอยู่ไหมเหรอครับเนี่ยผมอันนี้คุณปะเนี่ย
จบแล้วครับ
จบแล้วเหรอครับ
ใช่ครับ
จบวันไหนครับ
จบวันนี้แหละครับ
ฮะคือไงอะ
ข้อประกาศนี่แล้วไงโปรเทค
เหรอ เป็นไงครับตีมันสนุกปะ
อะไรนะคะ
ตีสนุกไหมครับ
อืม ก็ได้อยู่ค่ะ
เหรอ คุณอยู่แก๊งนี้มานานนะครับเนี่ยไม่ผมเหมือนเคยรู้ผมเหมือนเคยเจอคุณเลยวะใช่ปะใช่ไหมครับ
ไม่นานครับไม่นาน
อืม โอเค
อันนี้ไปไหนครับเนี่ย
ไปเรื่อยๆครับไปข้างหน้าเนี่ย แล้วจะออกยังครับหรือว่าจะตีต่อ
แจ็คกี้ก้าวตาดาง
ออกไหนคะ
ออกแก๊งอะครับออกปะ
ไม่ค่ะไม่ออก
ทำไมอะ
เอ้า
ถามดูครับผมถามดูเฉยๆครับ ถามไม่ได้เหรอครับ
อยากอยู่ครับเลยไม่ออก
อ๋อ
ไหมล่ะ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อมิ้นครับ
มิ้น
ใช่ครับ
เชื่อได้ไหมครับ
แล้วคุณชื่ออะไรอ่ะ
ตือโป๊ยไก่ครับ
อะไรไก่ๆนะ
ตือโป๊ยไก่ ทำไมครับชื่อผมมันเป็นไง มันไม่น่าฟังครับ
อ๋อมันเฟี้ยวดีค่ะเฟี้ยวดี มันแปลกดี
เหรอ แล้วคุณมีอาวุธไหมครับเนี่ย
ไม่มีครับ
เอาแล้วคุณเข้าแก๊งไปเพื่ออะไรอ่ะ
เอ้าก็แบบเล่นกับพี่กับน้องไง
มีด้วยเหรอครับ
โอ้
ไม่หมายถึงว่ามีมีแบบมีเยอะไหมครับในแก๊งอะพี่น้องอะ
ไม่ครับไม่เยอะไม่เยอะ
นั่งทำอะไรครับลงสิครับ
เอ้า
ตีไปกี่วันครับผู้หญิงตีกันนานใช่ปะ
ใช่ค่ะนาน
เหนื่อยไหมครับ
อะไรนะคะ
เหนื่อยไหม
ก็เหนื่อยนะแบบไม่ได้นอนอะไรเงี้ย
ไม่ได้นอนเลยครับ
มันนอนน้อยไง
นอนน้อยนี่คือยังไงครับหมายถึงว่าคุณตีกันยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเหรอครับหรือว่าไง
แต่ว่าโดนลูปไงมัน
คืออะไรครับหมายถึง
อะไรนะคะ
หมายถึงไงครับเนี่ย คือลูปอะไรคือคนโดนลูปนี่คือโดนอุ้มยันเช้าเหรอหรือว่าอะไร
ตายแบบว่า ตายที่เออ เมืองบนใช่ไหมแล้วก็มาโรงพยาบาลแล้วก็เขาก็ฆ่าต่อแล้วก็นั่นนี่นั่นนี่แบบดูแบบเนี้ย
แพ้เนาะ
อะไรนะ
แพ้ใช่ไหม
ครับแพ้ครับ
ทำไมเป็นคนขี้แพ้ขนาดนี้ครับ
เอ้าคุณ
ไม่ถามดูครับไม่ถามดูว่าเป็นคนขี้แพ้รู้สึกไงผมไม่เคยแพ้ไง
โอ้
นะ
แพ้ก็ ก็ไม่รู้สึกไงครับปกติ
อ๋อแล้วคุณไม่เข้าแก๊งผสมอะครับทำไมคุณไม่เข้าแก๊งหญิงล้วนนะ
อยากลองดูครับ
คุณไม่คุณคุณไม่คุณไม่ได้ร้องใช่ปะที่ผมพูดไปเมื่อกี้คุณไม่ได้เจ็บใช่ปะเพราะคุณโดนเขาด่าเจ็บกว่าใช่ปะ
แต่แบบว่ายังไม่เคยเล่นแก๊งหญิงล้วนอะไรเงี้ย
ใช่ไหม
อ๋อแล้วด่าไม่เจ็บครับ
อ๋อเหรอแล้วถ้าผมแบบถ้าผมด่าคุณคุณเจ็บปะ
เอ้าคุณคุณจะด่าทำไมอ่ะเราไม่ทำอะไรผิดอ่ะ
ไม่ผมถามเฉย
อ๋อถามเหรอ ด่าแบบไหนอ่ะ
ๆอ้าวตัวฟรีอย่างเงี้ย
ไหนคุณลองด่าเราดิ
ตัวฟรี อาวุธก็ไม่มีสภาพอย่างนี้จะไปชนะเขา เล่นก็กากทำเป็นคนอยากมีอาวุธมีอาวุธไปก็ชนะไม่ได้หรอกสภาพอย่างเงี้ยดูทรงก็รู้ละ เป็นไงครับ
เฉยๆค่ะ
มารับหน่อยจ้ามารับหน่อย
เฉยๆแล้วครับ
ใช่ค่ะ
<laughs>
อันนี้คุณว่างเหรอคะเนี่ยแบบไปทำงานเหรอ
ผมให้เงินทำงานครับ
เอาดีทรงเสียเลยดิ
ไม่ใช่หรอกครับก็เพิ่งหัดทำเหมือนกันครับ แล้วคุณอะไม่ทำงานเหรอครับ
อ๋อพักก่อนครับวันหนึ่ง
อะไรนะครับ
ทำครับทำ
ทำงานอะไรครับ
เล่นโป๊กเกอร์ครับ
เล่นเป็นด้วยเหรอครับ
ก็พอได้อยู่ครับ
เล่นแข่งกับผมไหม
ไม่แข่ง
ทำไมครับ
ไม่เอาอ่ะ คุณน่ากลัว
เล่นโป๊กเกอร์เกี่ยวอะไรกับน่ากลัวครับ
หมายถึงว่าแบบทรงเล่นเก่งอะไรเงี้ย
โอ้โหผมเล่นไม่เป็นครับ
ใช่หรอ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ แล้วคุณโดนด่าคำไหนถึงจะเจ็บอะถ้าผมแบบ ด่าคุณอะคำไหนถึงจะเจ็บถ้าสมมติเป็นผู้ชายด่าผู้หญิงด่าไม่ค่อยเจ็บหรอกใช่ไหมผู้หญิงด่ากันอะ
เออผู้ชายด่ามันจะเจ็บแบบกับผู้หญิงไง
กระจอก ไม่เจ็บใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่เจ็บ
อืมเอาคำไหนดีอะผมไม่อยากด่าคุณแรงๆไงเดี๋ยวคุณจะร้องไห้อะ
แล้วคุณจะด่าเราทำไม
เอาก็คุณบอกว่าคุณอยากโดนด่าเจ็บๆไง
<laughs> ใครบอกอยากโดนด่าจนเจ็บ คุณบอกว่า
สภาพอย่างนี้ไม่น่ามีใครเอาแล้วเนี่ย ไม่เจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บค่ะไม่เจ็บไม่เจ็บ
จริงปะ ทำไมคุณถึกจังอะ เอ้า อันนี้ผมแค่แบบแค่คุณ sample ไงแต่ว่าคุณผมไม่ได้ด่าคุณจริงนะผมแค่พูดเฉยๆ
อ๋อโอเคโอเค
คุณอย่าคิดเยอะนะครับ
แล้วถ้าด่าจริงอะ
ก็ไม่ไม่ด่าอยู่แล้วครับผมไม่ด่าผู้หญิงครับ
อ๋อโอเค
ไม่เจ็บใช่ไหมครับได้ไหม
ไม่เจ็บค่ะไม่เจ็บ
โอเคดีแล้วเพราะผมไม่ได้ด่าคุณไง ผมไม่อยากด่าผู้หญิงครับ แล้วถ้าคุณด่าผมคุณจะด่าว่าอะไร
มันด่าไม่เป็นเหรอดิ
เอาดีๆใช่ครับ
จริง
เสียงคุณนี่แจ๋นแหลนเลยนะผมจำได้นะ
อ่ะ
อ๋อไม่ใช่คนละคนหรือเปล่า
แจนแลนนี่คืออะไรคะแจนแลน
ไม่ก็เสียงแบบเจียวจ้าวนะครับ
เออข้าวก็เสียมาโดนด่าอีก
อะไรนะครับ
เอาเท่านี้ครับคุยกับไอเนี่ย
แล้วคุณลองด่าผมสักสองประโยคได้ปะ
คุณชื่ออะไรนะคะ
ตือโป๊ยไก่
ไม่รู้ว่ามันไม่มีอารมณ์ด่าแบบว่า
ต้องมีอารมณ์ด้วยเหรอครับ
ใช่ครับมันต้องแบบ
หรอ
อืม
ผมเพิ่งรู้เนี่ยว่าการด่าคนต้องใช้อารมณ์ด้วยแหละ
ใช่ใช่มันต้องใช้อารมณ์ด้วย
แล้วคุณจะกลับไปแก้แค้นปะ
ไม่ครับ
ทำไมอะ ศึกครานี้เจ้ายอมเสียกรุงศรีได้หรือไม่ โอเคเสียได้แหละเนาะ
อะไรนะ
คุณดูเหมือนไม่ค่อยสู้คนเลยอะแบบ ทรงแบบ
ต้องให้ทำไงอ่ะ
ชีวิต
ทุกคนต้องทำไงอ่ะ
ชีวิตเหมือนแบบแพ้มาแล้วไม่อยากเอาอะไรแล้วอะ
ให้เราเอาอะไรอ่ะคุณ
ก็ถามเนี่ยผมถามคุณเนี่ยว่าคุณจะกลับไปเอาคืนไหมเนี่ย
ก็ถามกันแล้วจะให้เอาอะไรหึ
ก็ถามคุณเนี่ยว่าคุณจะไม่กลับไปเอาคืนเขาเหรอ
ไม่น่าครับแค่เคลียร์แผลเฉยๆมั้ง
หรอ
ใช่
ให้ไปส่งไหมครับ
ไปครับ
ไปไหนครับ
แลนแดงครับ
โอเค
ฮัลโหลว่าไง เออกำลังไปรอแป๊บนึง เออรอแป๊บ ไม่มี ไม่มีรอแป๊บกำลังไป
เวลาผู้หญิงเขาด่ากันผมอยากเห็นอะแบบด่าเต็มแม็กมีปะเขาด่าคุณสุดปะฝั่งนู้นอะ
ด่าสุดไหมหรอก็สุดอยู่นะ
เหรอสุดขนาดไหนครับ
อะไรนะคะ
เหมือนคุณแบบไม่พร้อมที่จะคุยกับใครครับเดี๋ยวผมไปส่งคุณดีกว่าเหมือนคุณไม่มีไม่มีกระจิตกระใจจะคุยกับใครอะเอาง่าย
เอาเราต้องพูดอะไรยังไงอะเราไม่ใช่คุณนะแบบพูดเก่งๆอ่ะ
ๆไม่ใช่พูดเก่งครับคุณไม่มี energy ในการคุยกับคนอื่นเลยคุณไม่มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นเลยอะเอาง่ายๆคุณดูเหมือนไม่อยากไม่เต็มใจจะคุยกับผมอะผมก็ไม่อยากจะฝืนคุณหรอกนะเอาจริงอะ
เอา เราพูดยังไงอ่ะ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรไงคุณ
เนาะคนไม่ใช่นะพูดอะไรไปก็ไม่ถูกใจหรอกเนาะ
อืมถูกถูก
ไปเถอะ เชิญครับเชิญเชิญนะ ได้ข้าวฟรีก็พอได้ไอ้เหี้ยชวนคุยไปงั้นแหละกูอะ เพราะตังค์กูไม่มีไง ลองแดกข้าวเฉย